ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
อีกหนึ่งแขกรับเชิญนะครับในรายการของเราพี่ชายของผมคนนี้มาทีไรนะคุณผู้ชมครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามให้ดี มาปุ๊บได้ของเยอะแล้วก็ของดี แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับต้อนรับคนนี้เลยนะครับพี่ปอภาคภูมิสวัสดีคร
สวัสดีครับพุทธครับ
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับพี่เบนซ์ครับ สวัสดีแฟนรายการคุยแซ่บโชว์ด้วย
ะ
แล้วก็ใครที่ดูน้องมิ้นอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงเหมือนพุทธบอกครับ ทุกครั้งที่มาต้องโปรดี
ครับ
อืม
โปรไม่ดีจริงไม่กล้ามาเจอพี่เบนซ์ไม่กล้ามาเจอพุทธเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ขออนุญาตครับ นับไม้นับมือนี้เราเจอกันครั้งแรกของเดือนเมษายนเนาะ
ค่ะ
แล้วนับไม้นับมือเหลือเวลาอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านมีของฝากช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วยังครับ
อืม
ยังคิดไม่ออกเลยครับพี่ปอครับ
ยังคิดไม่ออกเนาะอ่ะพี่เบนซ์
รอฟังวันนี้เลย <laughs>
รอฟังวันนี้เนาะผมเชื่อว่าทุกคนเป็นเหมือนพุทธเหมือนพี่เบนซ์คือรอหาอยู่
ค่ะ
จะหาอะไรไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ดีเพราะอย่าลืม
ครับ
อืม
ว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่ากลางกลางเดือนเมษายนอ่ะมันจะเข้าสู่ช่วง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ค่ะ
แล้วในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์มันจะมีวันสำคัญอยู่สองวันคือวันผู้สูงอายุกับวันครอบครัว
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วหลายคนต้องเตรียมตัวกลับไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน
อืม
วันนี้ผมเลยเอาโปรเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์หยิบมาฝากแฟนรายการคุยแซ่บโชว์แฟนรายการช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยเฉพาะดังนั้นใครที่เปิดคุยแซ่บโชว์ใครที่เปิดช่องวัน สามสิบเอ็ด วันนี้คุณจะได้ของถูกและมีของแถมเยอะมาก
อ
ว้าว
ืม
อ่ะให้พูดกับพี่เบนซ์ดูแบบนี้ครับผมมาในนามของโรงงานเองขอวิดีโอโรงงานขึ้นหน่อยครับในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนมหาชนแปลว่าอะไรครับจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เราจึงทำราคาลดของได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม
และมีของแถมได้มากกว่าคนอื่นใครที่เล่น Google หรือเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ search ง่ายๆครับโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนเราเปิดและอยู่คู่กับอาหารเสริมมาเกินสิบปีเฉพาะคำว่ามหาชนครับในช่วง
ครับ
สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราจดทะเบียนในตลาดทรัพย์นั้นสินค้าเรามาตรฐานถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วเวลาหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อข้อต่อหรือหัวเข่าหลายคนจะนึกถึงแค่สองอย่างคือไม่งาดำก็คอลลาเจน
อืม
ครับ
พอผมมาจากโรงงานเองในโรงงานของเราก็เลยทำแบบใหม่ขึ้นมาคือเอางาดำมา mix รวมกับคอลลาเจน
อ
ค่ะ
ปกติเวลาใครจะกินงาดำคือกินได้เฉพาะงาดำ
า ครับ
อืม
ปกติใครจะกินคอลลาเจนก็ต้องซื้อคอลลาเจนมาตักกิน
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เป็นมิติใหม่ของการกินอาหารเสริมครับนี่คือการรวมกันระหว่างงาดำแล้วก็คอลลาเจน
อืม
ขอส่วนประกอบขึ้นมาอวดพุทธอวดพี่เบนซ์และอวดท่านผู้ชมหน่อยคือปกติงาดำมีส่วนช่วยอะไรครับกระดูกข้อข้อต่อ
ค่ะ
และคอลลาเจนที่เราหยิบมาเป็นคอลลาเจนประเภท type ทู ที่ใครที่กินคอลลาเจนจะรู้เลยว่าถ้าเป็นคอลลาเจนประเภท type ทู มันคือดูแลพวกกระดูกข้อต่อและหัวเข่าเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นี่คือ double การดูแล
อืม
อยากให้ลองรับประทานดูเพราะนี่คือสูตรและเป็นโปรตรงจากโรงงานเอง
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางและเป็นโปรต้อนรับสงกรานต์นะครับวันนี้สี่เมษายนวันศุกร์สบายๆเนาะปกติหนึ่งกล่องสามสิบเม็ดหรือสามสิบแคปซูลรับประทานได้หนึ่งเดือนขายอยู่ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ฮะ
สถานการณ์ทั่วไปครับถ้าไม่ใช่ช่วงเมษาหรือช่วงสงกรานต์ครับสองกล่องเราขายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่
อืม
ครับ
คือราคาทั่วไปที่ไม่ใช่ช่วงโปรเนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมจะปรับจากสองกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วน
โอ
ค่ะ
เหลือ้แค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนและวันนี้พิเศษครับ เป็นการต้อนรับสงกรานต์คืออาทิตย์หน้าก็คือจะเข้าสู่วันที่สิบเอ็ดละ
ครับ
ค่ะ
สิบสอง หลายคนเตรียมตัวเที่ยวสงกรานต์ตรงกับวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
วันนี้ใครจ่ายพันหนึ่งนอกเหนือจากงาดำสองกล่องแล้วผมมีของแถมให้สองล็อตใหญ่
ค่ะ
ย้ำว่าสองล็อตใหญ่และอยู่ในงบพันหนึ่ง
หูย
ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่ม
ครับ
อ่ะเบิกล็อตแรกแล้ววางไว้ตรงนี้เลยครับวันนี้ใครเปิดช่องวันใครเปิดคุยแซ่บโชว์ล็อตที่หนึ่งในงบพันหนึ่งเนาะผมจะให้งาดำจากสองกล่องปรับเป็นกล่องที่สามกล่องที่สี่กล่องที่ห้าและกล่องที่หกเป็นหกกล่องรับประทานหกเดือนหรือว่าครึ่งปี
เริ่ม ครับ ไอ้ยา
ถามความรู้สึกพุทธกับพี่เบนซ์หน่อยว่าเจอหกกล่องครึ่งปีแบงค์พันแค่ใบเดียวคุ้มขนาดไหนในความรู้สึกครับ
คุ้มสิพี่พุทธ
เวลี่คุ้มมากพี่ปอ
เวลี่คุ้มเนาะ
โอ
ถ้าไม่ใช่โรงงานมาเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้
้
จริงครับ
ค่ะ
และในงบพันหนึ่งนอกเหนือจากงาดำหกกล่องแล้วเรายังมีรังนกให้ด้วย
ค่ะ
เฮ้ย
มีรังนกอ่ะเบิกรังนกแล้ววางไว้ตรงนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ
โอ้
หือ
ย
ปกติรังนกเราจะเจอในช่วงเทศกาลเช่นปีใหม่ครับ
ค่ะ
ครับ
เช่นตรุษจีน
อืม
หรือใครไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปเยี่ยมคนไข้สังเกตดีๆคนจะหยิบรังนกไปเพราะอะไรครับรังนกมันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ค่ะ เอ
ครับ
อ่ะขออนุญาตกล้องจับมาให้เห็นตัวนี้นะเราจดแจ้งรังนกตัวนี้เป็นรังนกแท้ด้วยปกติรังนกหลายยี่ห้อในท้องตลาดอาจจะเป็นรังนกแท้บ้างไม่แท้บ้างแต่เราเป็นโรงงานระดับมหาชนเวลาเราเอารังนกมาขายต้องเป็นระดับรังนกแท้
อ ค่ะ อืม อืม
ข้อดีของรังนกแท้คือมันเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย
ค่ะ
สังเกตเราจะเจอรังนกเมื่อไปเยี่ยมผู้ป่วยเพราะมันช่วยเสริมสำหรับคนที่ขาดภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราจะเจอรังนกเมื่อเทศกาลตรุษจีน
อืม
ครับ
ค่ะ
มันช่วยอายุยืนยาวเทศกาลปีใหม่จะสังเกตว่าในห้างก็จะมีรังนกเป็นส่วนประกอบหลักในกระเช้า
อืม
อืม
ดังนั้นช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมเลยขออนุญาตครับเอารังนกไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่และแฟนรายการช่องวันสามสิบเอ็ดโดยเฉพาะปกติหนึ่งขวดรังนกเน้นๆแบบนี้เราขายอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้
ค่ะ
หกขวดคือเจ็ดร้อยยี่สิบบาท
โห ครับ
อืม
หมดหน้าจอสิบสองชิ้นจ่ายแค่พันเดียวงาดำหกกล่องกินได้หกเดือนรังนกแท้อีกหกขวดกินได้ยาวๆเลยถามทั้งสองท่านอีกหนึ่งรอบโปรนี้คุ้มหรือไม่คุ้มประการใดครับ
ผมชอบให้โนว่ามารายการผมมากเลยเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้กำไรไปแบบเต็มๆนะ
ทำไมครับผม เต็มๆจริงๆ
ทั้งหมดพันเดียวมีที่ไหนเลยเนี่ยพี่
พันเดียว มีที่ไหน พี่เบนซ์เป็นไงบ้างจริงๆจริงๆพี่เบนซ์ซื้อจริงๆคือบอกท่านผู้ชมว่ามันคุ้มจริงๆเหมือนพี่พุทธบอกพี่เบนซ์บอกไม่ใช่โรงงานไม่ใช่โนว่ามาเองไม่มีสิทธิ์ทำราคาแบบนี้
<laughs> มีที่ไหนไม่รู้พี่จ่ายไปแล้วคราวก่อนอะโดนไปแล้ว <laughs> ใช่ ค่ะ
หรือถ้าเห็นเจ้าอื่นมาขายราคาแบบนี้ต้องคิดก่อนโอ๊ยแล้วเราเราจะกินได้หรือไม่เนาะ
ได้ไหมนะเออ
อ่าแต่อย่างที่บอกครับให้ดูโรงงานซ้ำอีกหนึ่งรอบเผื่อใครเพิ่งเปิดมาดู
ครับ
ค่ะ
เราทำราคาแบบนี้ได้ก็จริงแต่เรามาในนามของโรงงานเองในนามของโรงงานโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนซึ่งโรงงานนี้จดทะเบียนมีชื่ออยู่ในตลาดหลักทรัพย์หุ้นสามัญของเราจำง่ายๆครับพิมพ์และพิมพ์ได้เลยคือหุ้นตัว
ค่ะ
N กับตัว V
อ
ครับ
คุณจะเห็นเลยว่าภายใต้การกำกับดูแลของบริษัทและโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนรังนกกระหนักงาดำกระหนักใครซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงสงกรานต์ผมบริการส่งฟรีดังนั้นใครเปิดช่องวันใครดูคุยแซ่บโชว์ใครดูน้องมิ้นค้างไว้อยู่ผมขออนุญาตนะครับใครสนใจเบอร์อยู่ตรงนี้ครับศูนย์
า ค่ะ
สอง ศูนย์ หก ห้า แปด แปด แปดหรือสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ได้เลยครับไปดูโปรรอบที่หนึ่งพร้อมกันทั่วประเทศครับวันนี้ใครเปิดช่องวันใครเปิดคุยแซ่บโชว์ใครดูน้องมิ้นค้างไว้อยู่เนาะหมดหน้าจอจ่ายแค่พันเดียวครับงาดำหกกล่องกินได้หกเดือนช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อ หัวเข่า และตอนนี้ผสมคอลลาเจน type two double การดูแลกระดูกข้อต่อหัวเข่าเข้าไปด้วยครับให้รังนกแท้เอาไปบำรุงร่างกายนะครับเชิงลึกอีก
ค่ะ
หก ขวด หมดหน้าจอ
อืม
สิบสอง ชิ้นจ่ายแค่พันเดียว และเราบริการส่งฟรีครับ ใครสนใจเบอร์อยู่ด้านล่างจอครับ ศูนย์สองครับ ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ย้ำนะ หมดหน้าจอไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณจ่ายแบงค์พันไปเดียวผมบริการส่งฟรีครับ งาดำหกกล่อง รังนกแท้อีก หก ขวด ใครสนใจแบงค์พันบวกส่งฟรีครับ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่ ช่วงที่หลายคนตัดสินใจฝากพี่มิ้นฝากครับฝากพี่เบนซ์ฝากพี่พุทธเชิญชวนแฟนรายการหน่อยว่างบพันหนึ่งหมดหน้าจอมันคุ้มขนาดไหนครับ
เป็น มันเรียกว่าคุ้มมาก
ครับ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
จริง
ช่วงสงกรานต์เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องแบบว่าคิดอะไรมากเลยครับ เอาชื่อที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวโนวาส่งให้ส่งให้ฟรีด้วยส่งให้ถึงบ้านเลยแล้วเรา
ครับ จัดการให้แล้วเราส่งฟรี
ใช่
ตัวเราไปเที่ยวต่างจังหวัด ค่อยพาตัวเองไป
ถูกต้องแล้วให้เงื่อนไขเพิ่มเติมแบบนี้แล้วกัน
เออ
ใครไม่สะดวกโอนเงินวันนี้ไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทางได้
อ่า
แปลว่าอะไรครับของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงิน
อืม ค่ะ
ครับ
ตรวจของให้ครบก่อนว่าพันหนึ่งได้ของทั้งหมด สิบสอง ชิ้นจริงหรือเปล่า ใครสนใจผมย้ำเบอร์นะครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด หรือสแกน คิว อาร์ Code บริเวณด้านล่างได้นะครับใครสนใจย้ำนะครับ
ครับ
หมดหน้าจอ หนึ่งพัน บาท ศูนย์สอง ศูนย์สองหก ห้าแปดแปดแปด ครับ ก่อนเปิดโปรอีกหนึ่งรอบผมให้ดูส่วนประกอบงาดำย้ำตอกย้ำกันอีกทีหนึ่งก่อน
อืม
ตัวนี้ย้ำว่ามีทั้งงาดำช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อหัวเข่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และเราใส่คอลลาเจนประเภท type two เนาะก็ช่วยเรื่องกระดูกข้อต่อและหัวเข่าเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
ให้ดูส่วนประกอบของรังนกหน่อยครับ รังนกตัวนี้จุดเด่นคือเราใช้รังนกแท้เป็นส่วนประกอบหลักนะครับและตัวนี้มีทั้งคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็มีในส่วนของนานะเนาะแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
บอกท่านผู้ชมแบบนี้ วันนี้เราขออนุญาตเอาไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่ ปีใหม่ไทยหรือว่าเทศกาลสงกรานต์อีก หก ขวดปกติ
ค่ะ
หนึ่ง ขวด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หก ขวดคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทหมด
ค่ะ
ครับ
หน้าจอว่าจ่ายแค่พันเดียว ให้ดูโรงงานของเราตอกย้ำความมั่นใจอีกหนึ่งรอบครับ ผมทำราคาแบบนี้ได้เพราะผมมาจากโรงงานเอง ในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนอ่ะขอโปรรอบที่สองขึ้นมาเลยครับย้ำท่านผู้ชมแบบนี้หมดหน้าจอจำง่ายว่าจ่ายแบงค์พันแค่ใบเดียวครับ งาดำหกกล่องรังนกแท้อีกหกขวด หมดหน้าจอแบงค์พันบวกส่งฟรีครับ ศูนย์สองศูนย์สองหก
ค่ะ
ห้าแปดแปดแปด แล้ววันนี้พิเศษเบิ้ลสองชุดเรามีของแถมมาด้วย
ครับ
ใครเบิ้ลสองชุดเอาคอลลาเจนไปกินฟรีอีกสามถุงใหญ่หนึ่งชุด หนึ่งพันสอง
โอ
ชุดมีของแถมศูนย์สอง
้
ศูนย์สองหก ห้าแปดแปด
โอ้
สุดยอด
แปด ครับผม
ยที่สุด
เอาใครซื้อเบิ้ลนะ ได้คอลลาเจนไปทานอีกนะครับ พี่ปอภาคภูมิขอบคุณมากคร
ขอบคุณพี่พุทธครับขอบคุณพี่เบนซ์ครับขอบคุณท่านผู้
ขอบคุณค่
ับขอบคุณคร
ชมครับ
ะ
ับ
วันจันทร์หน้าเป็นไงพี่พุธ
ครับวัน
แขกรับเชิญเรา
วันจันทร์หน้าแขกรับเชิญนะครับคุณผู้ชมติดตามให้ดีนะครับ เป็น special เลยนะฮะ
ค่ะ
คุณจะได้พบกับดีเจแมนแม่ป๋องนะครับ
แม่ป๋อง
แล้วก็น้องเวทมนต์จะมาเปิดใจครั้งแรกนะครับ
ใช่
ในรายการคุยแซบโชว์เลยหลังจากที่ได้รับอิสรภาพมา
ได้รับอิสรภาพ
สาม เดือนนะครับ
โอ้อยากดูเลยอ่ะ
ว่าจะเป็นยังไงวันจันทร์นะ
โอ้วันจันทร์ต้องติดตามให้ได้เลยนะคะ เจ็ดเมษายนนี้นะคะ
ครับ
บ่ายโมงสิบห้า ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับคุยแซ่บโชว์
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ